สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เพียนย่าเขานี่นะ จะแกะสระว่ายน้ำนะสระว่ายน้ำพลาสติกนี่นะคะเราไปซื้อมาสำหรับหน้าร้อนปีนี้นะคะ ตอนนี้ฟายาไม่อยู่นะ ไปทำงานกับฝา เดี๋ยวไม่รอน้องก่อนเหรอ
Øh, jeg vil gerne se, hvordan det er.
โอเค ลองเกาะแกะดูก่อน
Stop.
อันนี้ที่เราซื้อมาคือสามร้อยห้าสิบนะคะสามร้อยห้าสิบโคน เดี๋ยวแม่กับอัญญาจะเอา <laughs> สระว่ายน้ำนี้ไปปั๊มลมนะคะ นี่มันจะมีตรงนี้ใช่ไหมเราต้องเราต้องปั๊ม เราต้องปั๊มให้มันพองขึ้นก่อนนี่ตรงนี้นะคะ ตรงขอบสระนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนนี้กำลังรอน้องไฟกลับบ้านนะคะ ไฟยังไม่รู้เลยนะว่าแม่กับน้องแม่กับพี่อัญญาจะทำอะไร โอเค ไปอัญญาเดินไป เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเลยเอาวางไว้ตรงนี้นะเนาะ ไปเรื่อยๆ โอ้ <laughs> ฮะ เอาอีก เอาอีกอัญญาเอาอีก อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค ระวางไว้ตรงนี้ดี โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง แล้วไฟยาต้องสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Har jeg sagt. Mor, er det her sugerør til at få vandet ud?
อืม
Nej, det er det.
เดี๋ยวแม่ต้องประกอบก่อนแม่ไม่รู้ว่ามันทำอะไรบ้าง เป็นการประกอบ
Det kan være det her. Går mig. Kommer hertil.
ค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอน้ำเต็มน้ำเต็มสระก่อนนะเราไปเก็บสตรอเบอรี่กันก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมสตรอเบอรี่ในสวนนะคะเริ่มสุกแล้ววันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่จะที่พวกเราเก็บมานะเดี๋ยวแต่จะพาพี่น้องไปดูว่าสตรอเบอรี่มันสุกกี่ลูกกันแล้วนะคะป้าไฟอะป้าลูกป้า ไปเก็บสตรอเบอรี่กันเร็ว เดี๋ยวโอเคป้า ไปกันค่ะ ตามมาเร็วๆพนักงานเก็บสตรอเบอรี่ มาสิ ไปอ่ะ ครับ มันแดงหรือยัง อันนี้ เดี๋ยวมาดูยังยังไม่เริ่มแต่มันมันมีแต่ลูกมันแดงบางลูกนะคะโอ้ยยางเข้าไปก็สิเหยียบจ้ะ เดินเดินเข้ามานี่คือเหยียบสตรอเบอรี่นะถ้าไม่ระวังนี่อันนี้ลูกแรก เด็ดอย่างนี้กันเลยพี่น้องนี่ ลูกแรกนะที่เก็บวันนี้ เอานี่ อีกลูกหนึ่งนี่นี่นี่แดงแล้ว น้องแฟร์เก็บไหม นี่ไม่ยังไม่สุกเอ่อยังไม่แดงเท่าไหร่แต่แค่ประมาณนี้เราก็เก็บนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้จะได้เอาไปกินที่โรงเรียนด้วย ไหนหนูเจอยังลูก ไหนแฟร์เจอยัง แฟร์ก็เก็บได้ไหนดูสิลูก
Der.
อุ้ยแดงยัง
Mor, der.
โอ้แฟร์เก็บได้ลูกหนึ่ง อ่า
Mm.
ต้องนี่ลูกนึงนะลูกอย่าเหยียบอย่าเหยียบ มันมันดกเกินเนี่ยมันดกเกินเดินเข้ามาก็เหยียบพี่น้องเห็นไหม ย่ำอยู่ย่ำใหญ่อยู่สายมันเป็นเส้นเป็นสายอยู่
Mor, er den her god nok? Er den god nok?
นี่โอเคอันนี้ก็ได้
Men mor, se.
ยังไม่แดงเท่าไหร่แล้วก็เก็บ
Mor.
Vi kan bare skære det af, Freja.
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่ก็อีกเนอะเอา
Skære det bare af.
เอาช่วยกันเก็บลูกช่วยกันเก็บ
Au!
ช่วยกันเก็บนะ เดี๋ยว ขอย่อภาพก่อน
Var det her fint nok?
ไหนลูก อันนี้ถ้ามันสีส้มก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่ โอเคเอาเลยแค่นี้แค่นี้แหละ เอาไปดูว่า เจออีกแล้ว เอาไปเครื่องสีเขียวมานำ <laughs> รีบเลยนะเมื่อกี้เห็นอยู่ว่าทำอะไร นะ ระวังนะลูกนะ อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบ นี่แม่เจอแล้วลูกหนึ่ง นี่ เดี๋ยวค่อยๆเก็บนะคะ ถ้าดูดีๆก็สุกหลายลูกเหมือนกัน แค่นี้เราก็เก็บ อ่ะ อ่ะ อะไรลูก
Anja du spiser en.
อืมที่โมงกอด ที่โมงมันกอด ลองชิมดูดิเอาหนูชิมดิ อันนี้มันเป็นอะไรนี่ หวานมาก อู้ได้เยอะเลย ย่าระวังอย่าเหยียบนะลูก อย่าเหยียบอย่าเหยียบเด้อ
Ja, ja.
ไหนเอาลูกใส่เอาลูกใส่
Det var den her.
ว้าว
Der har lige lidt hul med.
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Så er der lidt, der er også lidt.
โอเค
Så er det bare sådan.
ว้าวปะ
Vi kan lave det der med mælk og sukker og sådan noget.
อย่าอือฮึ
Kan vi gøre det?
อย่าเอาถือไปอีก มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ปีนี้ฝนดีอยู่แล้วก็ทั้งแดดทั้งฝนสลับกันมันก็เลยได้สตรอเบอรี่สวยงามเลย
Ew, mor.
อะไร อะไรเนี่ย เป็นอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Se.
อายอันนั้นไม่เอา มีกิ้งกือมากินด้วย อืมอู้ใส่มาเบิ่งกันนะงามปันใด มาเบิ่งกันนะ
Den her, den er flot, men de her tre, det er jo, de er ikke gode, de her.
อันนี้สวยเหรอ
Men den, den her, den er,
เออเออเอออันนี้ก็ สวยมาก
den er smuk.
ไหนลองชิมดูดิ อันนี้ไม่สวยเหรอลูก
Ja.
ทำไมมันไม่สวย
Kun er der insekter.
อ๋อ มันเป็นเป็นรู มันเป็นอะไรมาเจาะใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยว
Ja.
เอาไปล้าง เอาไปล้าง
Ja, og så skærer vi det bare af.
เออ เอาไปล้างแล้วก็ปาดออกแค่นั้นเอง เดี๋ยวสีนี้ สีนี้ก็หวานนะบะลังกับซิม เดี๋ยวสีซิมให้เบิ้ง ซิมกันว่ามันหวานปะดะอืม โอ้ย หวานอยู่ขอชิมลูกแดงๆนี้ก่อน อืม อันนี้สุกเต็มที่แล้วหวาน อืม
Ja, okay.
ค่ะก็มีคอมเมนต์จากพี่น้องท่านหนึ่งนะคะ บอกว่าให้มนเล่าเรื่องการฝึกงานและการเรียนให้ฟังหน่อย ตอนนี้ก็ฝึกงานและก็ทำงานไปด้วยนะ จะบอกว่าหนักมากเพราะว่าเสาร์อาทิตย์มนแทบจะไม่ได้หยุดเลยนะพี่น้อง ถ้าอยากฟังแบบละเอียดต้องรอก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีเวลามาเล่า แต่ตอนนี้เล่าแบบคร่าวๆได้อยู่นะคะ มนก็ฝึกงานที่แรกก็คือขับรถตามบ้านมาได้ครึ่งทางแล้วนะ ประเมินผลกลางภาคก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว หัวหน้าเขาก็บอกว่าดี แต่ก็มีอีกอีกหลายข้อเลยนะที่ต้องเรียนรู้ ตอนนี้คนแก่ที่มนดูแลก็มีอยู่ สองสาม คนด้วยกันนะคะ แต่ก็มีอยู่คนหนึ่งที่ตอนนี้กำลังเรียนรู้การฝึกการให้อาหารทางสายยางผ่านทางจมูกนะคะ พี่น้องคร่าวๆก็คือต้องดูแลเขาเกือบหมดทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่า อาอาการป่วยทำให้น้ำหนักแกลดเยอะมาก ไม่มีความรู้สึกหิว กินอาหารก็กินได้อยู่ตามปกตินะคะ แต่จะกินได้น้อยมาก พวกเราทั้งคณะก็ต้องช่วยกันดูแลนะ เดินเรื่องการช่วยการให้อาหารทางสายยาง เพื่อที่จะให้เขาได้รับอาหารอย่างเต็มที่ มนตอนนี้ก็ฝึกให้อาหารทางสายยางนะคะ ซึ่งมันก็เป็นแค่หนึ่งเป้าหมายที่ต้องเรียนรู้นะพี่น้อง การเรียนผู้ช่วยพยาบาลก็มีหลายเป้าหมายด้วยกันนะ หลายอย่างมากเลย ถ้าขาดข้อไหนหัวหน้าเขาก็ต้องคอยหาให้ทำให้ครบนะคะ สรุปแล้วก็สนุกกับการฝึกงานเป็นอย่างมากนะคะ ได้คุยได้ทำงานได้ดูแลคนแก่ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้นะ ก็เป็นงานที่ภูมิใจทำเป็นอย่างมากพี่น้อง แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะคะ การบ้านก็ต้องทำด้วย ถ้ามนไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอความเข้าใจด้วยนะพี่น้องนะ แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามแล้วก็แนะนำข้อคิดดีๆในการทำคลิปเข้ามานะคะ
สำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ว่าอย่าหายไปไหนนะเดี๋ยวช่องจะโดนปิดกั้นการมองเห็นก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด
กระดิ่ง
ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย